สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mini Podcast นะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เต้ยจะมาใน topic ที่ว่าจุดเริ่มต้นของโรคซึมเศร้า มีอาการอย่างไร และมีวิธีรักษาอย่างไรนะคะ จริงๆแล้วตั้งใจจะทำตอนที่โรคซึมเศร้าหายแล้ว แต่ว่ารักษามาครึ่งปีแล้วนะคะ ยังไม่ได้มีวี่แววว่าจะหายเลย แล้วก็ได้ยาเพิ่มขึ้นด้วย เราก็เลยอยากจะมาทำคลิปนะคะ แชร์ให้ทุกคนฟังระหว่างการรักษาจุดเริ่มต้นให้ทุกคนฟังเผื่อใครที่มีอาการแบบเรานะคะ ใครที่กำลังเผชิญปัญหาอยู่จะได้มีวิธีการรับมือได้ทันนะคะ จุดเริ่มต้นของโรคซึมเศร้าสำหรับเต้ยนะคะ ถ้าย้อนกลับไปคิดว่าน่าจะเป็นที่ช่วงประมาณ 4 ปีที่แล้วนะ น่าจะเป็นช่วงโควิดใหม่ๆนะ ที่เริ่มมีอาการ ก็คือก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ตอนนั้นอายุประมาณ 26 นะคะ ได้ฉีดวัคซีนตัวนึง เราถูกบังคับให้ฉีดวัคซีน ใช้คำนี้ดีกว่า เดิมทีนะคะ ก็เป็นคนที่ขี้วิตกกังวลอยู่แล้ว วันนั้นไปฉีดที่ต่างจังหวัดค่ะ แล้วก็หลังจากฉีดเนี่ย อาการที่เกิดขึ้นคือเหงื่อออกที่มือ หัวใจเต้นเร็ว แล้วก็ตาผ้ามัวนะคะ แล้วก็มีความรู้สึก ผิดปกติจากเดิมนะคะ แล้วก็เรียกคุณหมอทำให้เราได้เข้าห้องฉุกเฉินวันนั้น คุณหมอก็มาตรวจคลื่นหัวใจ วัดความดันทุกอย่างเลยนะคะ ผลปรากฏว่า เราปกติดีไม่ได้เป็นอะไรเลย ทำให้เหตุการณ์วันนั้นเลยรู้ว่าสิ่งที่เราเป็นคือความกลัวและความวิตกกังวลหรือที่เรียกว่าอาการแพนิคนั่นเอง อันนั้นเป็นครั้งแรกที่รู้ตัวว่าเป็นแพนิค จากนั้นนะคะ เต้ยก็ใช้ชีวิตปกติเรื่อยมาเลย แล้วทีนี้นะคะ อาการแพนิคมันก็หายไป คือมันไม่ได้เป็นแล้วเป็นตลอดเวลา รู้สึกตลอดเวลานะ มันจะมาเป็นช่วงๆ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่เต้ยรู้สึกว่ามาอีก ก็คือตอนนั้นเช่าคอนโดอยู่สูงมาก ก็คืออยู่ชั้น 8 มีความรู้สึกกลัว ก็คือกลัวที่สูง แต่มันเป็นความกลัวที่ผิดปกติ ในตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองผิดปกติมากๆ ไม่เคยมีความรู้สึกนี้ในชีวิต ตอนนั้นน่าจะประมาณ 27 นะคะ ก็คือผ่านไปปีหนึ่งและอาการแพนิคกลับมา เต้ยมองลงไปที่ หน้าระเบียง ก็คือไปยืนหน้าระเบียง ก็คือตากผ้าเนาะ เครื่องซักผ้ามันอยู่หน้าระเบียง เราก็ตากผ้า ทีนี้เราก็ก้มลงไปมองข้างล่างแล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเราอยากลองกระโดดลงไปจัง อันนี้คือความน่ากลัวที่รู้สึกว่าตัวเองกลัวตัวเอง คือกลัวตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ แล้วเราก็รีบตากผ้าเสร็จแล้วเราก็รีบปิดประตูล็อกประตู แล้วก็รีบเข้าไปที่ห้องนอนนะคะ ตอนนั้นอยู่คนเดียว ต้องบอกก่อนว่าช่วงแล้วเวลาที่เต้ยเริ่มเป็นแพนิค คือเต้ยใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแล้ว กลัวทุกครั้งที่กลับห้อง ก็เลยรู้สึกว่าโอเค มันทำให้เท้าสั่นตลอดเลย เวลาที่เราจะเดินเฉียดระเบียงหรือใกล้ระเบียง ก็เลยรู้แล้วว่าอ้ออาการนี้น่าจะเป็นความกลัว ก็น่าจะเป็นแพนิค ก็เลยรีบย้ายนะคะ ก็เลยพยายามหาเช่าอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดที่อยู่ไม่เกิน 4 ชั้น ความกลัวที่เกิดขึ้นมาอีกรอบนึงนะคะ ก็คือการกลัวลิฟต์ เต้ยกลัวการเข้าลิฟต์คนเดียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ระยะเวลาในการเข้าลิฟต์อะถ้าชั้นที่เราอยู่ไม่สูงมาก ก็คือคอนโดที่เต้ยเช่าอยู่อะต้องไม่เกิน4ชั้น แต่ว่าตอนแรกอะนึกว่าการ panic หายไปแล้ว ก็เลยไปเช่าอยู่ชั้น12 เดิมทีคอนโดห้องนั้นมันด้านว่างที่ชั้น12นะคะ ก็เลยโอเคไปอยู่ชั้น12 แต่ปรากฏว่าระหว่างที่ลิฟต์ขึ้นไปชั้น12อะค่ะ มันนานมากเลยอะ คือจริงๆมันอาจจะไม่นานสำหรับคนปกติ แต่สำหรับเราอะมันนับวิเลยประมาณ10กว่าวิ เราก็เลยมีความสั่น panic กลับมาอีกแล้ว เลยจำความรู้สึก panic ได้ ก็เลยรู้สึกว่าโอ้ มันกลับมาแล้ว มันกลับมาอีกแล้ว คือเต้ยไม่ได้เป็นบ่อย panic เต้ยจะเป็นตอนที่เต้ยป่วย ตอนที่เต้ยกลัวมากๆ ทีนี้เต้ยก็เลยย้ายคอนโดนะคะ เพื่อมาอยู่แค่ไม่เกินชั้น4 ชั้น2 ชั้น3 เพื่อที่วิในวิที่มันอยู่ในที่แคบอะค่ะ ก็คือลิฟต์ใช่ไหมคะ มันจะแค่ประมาณ 1-2 วิ มันก็จะถึงชั้น ทำให้เราอะอดทนกับความกลัวได้ อันนี้เป็นสิ่งที่เต้ยได้รู้ว่าตัวเองกลัวและไม่กลัวและอยู่ได้และอยู่ไม่ได้กับอะไร ซึ่งพอเรารู้ว่าความกลัวเราคืออะไร เราก็ต้องป้องกันสิ่งนั้น ไม่ใช่ว่า กลัวแล้วยิ่งต้องอยู่กับมันอยู่กับมัน บางคนอาจจะอดทนและ เข้มแข็งและผ่านมันไปได้นะคะ แต่สำหรับคนคือไม่ได้ก็อย่าฝืนจริงๆค่ะ อย่างเต้ยพยายามฝืนแล้ว พยายามที่จะอยู่กับมันให้ได้ ปรากฏว่ายิ่งอยู่ยิ่งทรมานนะคะ กลายเป็นว่าอะไรที่เรารู้ว่ากลัว ให้เรารู้ว่าตัวเองกลัวแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องชนะความกลัวด้วยการเอาตัวเองเข้าไปอยู่กับมันหรือไปเจอกับมัน แล้วหลังจากเหตุการณ์เหล่านั้นนะคะ ทำให้เต้ยได้เรียนรู้และรู้ว่าอ๋อ ฉันเป็นแพนิค แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็ทำงานแล้วก็มีความเครียดเกิดขึ้นในหลายๆอย่าง แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นซึมเศร้า จนมันมีเหตุการณ์กระตุ้นที่ทำให้ตัดสินใจไปหาหมอนะคะ เพราะอารมณ์ที่เปลี่ยนไป ในระหว่างที่แพนิคเกิดขึ้น ความกลัวเกิดขึ้น อารมณ์ที่เราควบคุมตัวเองไม่ได้ เปลี่ยนไปค่ะ มีเหตุการณ์ที่เต้ยรู้สึกว่า เต้ยรู้สึกแย่กับตัวเองมากๆ เหมือนแบบคุณค่าตัวเองหายไป ก็เลยต้องไปพบจิตแพทย์นะคะ นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้น ซึ่งระยะเวลาถ้าเรียงไทม์ไลน์นะคะ มันใช้เวลาระยะเวลาสะสมมานานมากๆๆๆเลยนะคะ เต้ยมานั่งนึกย้อนตอนที่พบจิตแพทย์แล้ว แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้จิตแพทย์ฟังว่าเริ่มต้นเนี่ยเต้ยเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เขาก็เลยบอกว่ามันเป็นความเครียดสะสมเรื้อรัง ก็คือจุดเริ่มต้นที่เต้ยไปพบจิตแพทย์ก็คือตอนนั้นนะคะ มันเป็นเหตุการณ์ที่เราทำงานเนี่ยแหละ ด้วยตำแหน่งงานของเรานะคะ เป็นตำแหน่งGM ก็คือดูแลทั้งหมดภายในองค์กร แล้วเต้ยเป็นคนที่เหมือนกับ คาดหวังในทีมคาดหวังไปหมดเลย พอผิดหวังเรื่องเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆทำให้อารมณ์ที่เต้ยควบคุมตัวเองมากดตัวเองไว้กดตัวเองไว้มันระเบิดขึ้น มันระเบิดแบบไม่ได้กรี๊ดหรือโวยวายนะคะมันเป็นการระเบิดออกมาด้วยการแบบเสียงสั่นและกำมือเหมือนเด็กเก็บกด แล้วก็ร้องไห้ ต่อหน้าพนักงาน ต่อหน้าทุกคนนั่นคือสิ่งที่เต้ยรับไม่ได้ว่าแบบเฮ้ยทำไมเราร้องไห้ต่อหน้าพนักงานทำไมเราร้องไห้ต่อหน้าทุกคนแล้วมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากที่พนักงานทำผิดเราก็เลยรู้สึกทำไมเราให้อภัยเขาไม่ได้และหลังจากที่เราได้ดุได้เตือนกับพนักงานไปนะคะ เรา กลับห้องมาเรากลับรู้สึกว่า ฉันทำไมเป็นคนแบบนั้นนะ ทั้งที่เป้าหมายของเต้ยเต้ยตั้งใจว่าฉันจะเป็นคนที่ใจดีมากขึ้นฉันจะเป็นหัวหน้าที่ดีฉันจะเป็นเจ้านายที่ดีฉันจะเข้าใจทุกคนแต่สิ่งที่เต้ยทำวันนั้นคือเต้ยควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วเต้ยก็ได้แบบ พูดดุเด็กๆไปจนเด็กๆร้องไห้แล้วก็เสียใจ คือเหมือนเราทำร้ายกันและกันทั้งคู่นะคะณตอนนั้นเต้ยเลยตัดสินใจไปพบจิตแพทย์เลยเพราะว่าเต้ยรู้สึก ว่าตัวเองเป็นหัวหน้าที่ไม่ดีมันสวนทางกับความคิดคือเราอยากเป็นหัวหน้าที่ใจดีเราอยากเป็นคนที่ใจดีขึ้นโกรธน้อยลงแต่วันนั้นเราทำไมดุลูกน้องด้วยเหตุการณ์เพียงเล็กน้อยแต่เหตุการณ์เพียงเล็กน้อยมันดันเป็นเหตุการณ์ที่สะสมและการที่เราไม่พูดมันทำให้ ตัวพนักงานเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรผิดเราเลยต้องตัดสินใจพูดไปพอเราพูดไปพนักงานร้องไห้เราก็รู้สึกผิดรู้สึกแย่เราก็เลยไปคุยกับจิตแพทย์นั่นแหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของผลลัพธ์ที่บอกว่าเต้ยเป็นซึมเศร้าเมื่อไหร่ที่ควรไปพบจิตแพทย์โดยส่วนตัวอาการของเต้ยเกิดจากอารมณ์ที่ควบคุมไม่ได้ก็คือเหตุการณ์ณวันนั้นนะคะที่ได้ทะเลาะกับทีมกับลูกน้องของตัวเองไปทำให้อารมณ์ที่เราควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยเราดุเราว่าเขาเรารู้แล้วเราก็กลับมารู้สึกผิดกับตัวเองว่าเราใจร้ายจังทำไมเราไม่เป็นตามที่เราคาดหวังและทำไมลูกน้องไม่เป็นตามที่เราคาดหวังทำให้วันนั้นตัดสินใจไปพบจิตแพทย์ก็ได้คุยกันและผลทดสอบมาคือเต้ยเป็นเศร้าซึมก่อน เศร้า แล้วก็ถึงซึมนะคะคืออะไรมันก็คล้ายๆกับซึมเศร้านั่นแหละค่ะแต่มันแตกต่างกันตรงที่ เต้ยไม่ได้รู้สึกแย่หรือไร้คุณค่ามากขนาดนั้นแต่จุดมันมีตัวกระตุ้นที่ทำให้เต้ยรู้สึกอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอก็เลยบอกว่าเต้ยมีความเศร้าก่อนความเศร้าเกิดจากอารมณ์อารมณ์ทำให้เศร้า ความ คิด ทำให้เกิดความกังวล เท่ากับว่าเต้ยมีปัญหา2จุดก็คืออารมณ์และความคิด ที่เหลือเนี่ยคุณหมอก็ได้บอกว่าเต้ยจัดการตัวเองได้ดีมากๆแล้วก็คือมันเป็นการสะสมความเครียดแบบเรื้อรังมากๆจากแบบทดสอบที่ทำออกมาเราเครียดแบบสะสมจนมันฝังลึก แก้ยากแต่ว่าคุณเต้ยก็ได้พยายามแก้มันมาตลอดซึ่งก็ถือว่าทำมันได้ดีแต่ณวันนี้เราแค่ต้องรู้ทันว่าตัวกระตุ้นคืออะไร ตอนนี้วิธีการรักษาของเต้ยนะคะก็อยู่ใน process กระบวนการที่การรู้เท่าทันอารมณ์แล้วก็แรงกระตุ้น ตัวกระตุ้นอะไรที่ทำให้เต้ยรู้สึกแบบนั้นตัวกระตุ้นอะไรที่ทำให้เต้ยรู้สึกเศร้าตัวกระตุ้นอะไรหรือใครหรือการกระทำหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้เต้ยมีอารมณ์แบบนั้นทำให้เกิดอารมณ์โมโหทำให้เกิดความคิดแล้วก็เกิดความกังวล ถ้าเรารู้เราต้อง หลีกเลี่ยงหรือมีวิธีการรับมือยังไงนะคะซึ่งอันนี้เป็นวิธีที่1ส่วนวิธีที่2นะคะก็คือการทานยาตอนนี้เต้ยรับประทานยาอยู่นะคะซึ่งเป็นยา รักษาตามอาการนั่นแหละค่ะก็คือมีความเครียดนอนไม่หลับกังวลก็ทานอยู่ประมาณ5เม็ดด้วยกันต่อวันก็ทานมาตลอดซึ่งตอนแรกก็2เม็ดหลังๆมันเครียดมากขึ้นก็3พอมากขึ้นก็4ตอนนี้5เม็ดไปแล้วนะคะก็คือเหมือนมันหนักมากขึ้นแต่ว่าเรายังไม่ได้ถึงขั้น ใช้ชีวิตไม่ได้นะต้องบอกก่อนว่าเต้ยยังคงพยายามรักษาทั้งทานยาแล้วก็รักษาทางสภาพแวดล้อม สิ่งหนึ่งที่เต้ยอยากจะบอกก็คือสำหรับคนที่ป่วยเป็นซึมเศร้านะคะสภาพแวดล้อมมีผลกระทบต่อจิตใจผู้ป่วยมากๆเพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าตัวเองใกล้เป็นซึมเศร้าถ้ามีแฟนอยู่พูดกับแฟนคุยกับแฟนเยอะๆหรือคนรอบข้างหรือครอบครัวเยอะๆนะ โดยส่วนตัวเต้ยอะเต้ยไม่มีใครนะคะเต้ยอยู่คนเดียวแต่ว่าเต้ยมีเพื่อนแล้วก็มีหัวหน้า แล้วก็มีทีมงานที่น่ารักนะคะก็จะบอกทุกคนบอกคนรอบข้างที่อยู่รอบตัวเต้ยว่า ฉันเป็นซึมเศร้านะฉันกำลังรักษาอยู่ แล้วสิ่งที่จะขอความร่วมมือคือ ถ้าเต้ยรู้สึกว่าอะไรเป็นแรงกระตุ้นหรือโมโหเต้ยก็จะรีบเดินออกจากออฟฟิศ แล้วก็มาจัดการกับตัวเองแล้วพยายามหาความสุขของตัวเองให้เจอที่การรักษาดูซีรีส์กินขนมทำวาดรูปอ่านหนังสือหากิจกรรมทำแล้วก็ยังคงทำงานได้ปกติมันไม่ได้ส่งผลกระทบร้ายแรงแต่ตัวกระตุ้นหลักนะคะคือถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่า คนนี้ คน A คน B คน C หรือคนเนี้ยพูดอะไรบางอย่างที่เป็นตัวกระตุ้นอย่างเช่นเต้ยเป็นคนรับ toxic ไม่ค่อยได้ ก็อย่างถ้า toxic แบบไหนหรอ toxic ประเภท เต้ยไม่ชอบให้พนักงานทะเลาะกันอันนี้คือแรงกระตุ้นถ้าพนักงานทะเลาะกันเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นและทำให้เต้ยรู้สึกแบบ เฮ้ยฉันรักษาทีมไม่ได้ฉันล้มเหลว เต้ยก็จะรู้สึกกังวลมีความเครียดแต่สิ่งที่เราทำมันก็คือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้แหละสุดท้ายเราก็ต้องทำได้แค่ปล่อยวางซึ่งคุณหมอก็บอกให้เต้ยพยายามแบบปล่อยวางเราก็พยายามอ่านหนังสือฟัง Podcast อะไรหลายๆอย่างเพื่อเข้าใจโลกมากขึ้นตอนนี้ก็ยังทานยาอยู่นะคะก็เป็นวิธีการรักษาที่ดีขึ้นพอการทานยานะคะมันก็ทำให้เต้ย ตื่นเช้ามาแบบบางวันสดชื่นบ้างไม่สดชื่นบ้างวันไหนที่สดชื่นก็คือวันนั้นไม่ค่อยมีเรื่องเครียดยาก็ช่วยได้เยอะมากๆแต่วันไหนที่ตื่นมาแล้วไม่ค่อยสดชื่นแปลว่าเมื่อคืนเนี่ยก่อนนอนแล้วก่อนทานยาเรามีความเครียดสะสมมากๆเกี่ยวกับว่าพรุ่งนี้เราจะต้องทำอะไรอะไรอะไรเต้ยเลยเข้าใจตัวเองมากๆเลยว่า ความเครียดหรือที่เต้ยไม่หายเนี่ยมันเกิดจากตัวเต้ยเองทั้งนั้นแล้วก็เกิดจาก แรงกระตุ้นจากภายนอกด้วยเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เต้ยอยากจะบอกนะคะว่าตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดภาวะซึมเศร้ามีปัจจัยมากๆสำหรับผู้ป่วย อะไรที่เป็นแรงกระตุ้นให้เราเขียนไว้ตัวเราจะรู้ดีที่สุดนะคะและให้เราบอกคนรอบข้างที่เขารักเราถ้าคนที่เขารักเราจริงๆเขาจะไม่ทำร้ายเราแต่ถ้าใครรู้ว่าตัวเนี้ยมันกระตุ้นแล้วเขาพยายามทำร้ายเราให้เรา หนีไกลจากคนคนนั้นให้มากที่สุดยกตัวอย่างเช่นต่อให้คนคนนั้นเป็นคนในครอบครัวแล้วเขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ที่จะพูดหรือด่าเราที่ทำให้เรารู้สึก ไร้คุณค่าหรือดิ่งลงนะคะ ให้เรารีบแยกออกจากเขาเลย ไปไหนก็ได้สักที่นึงแล้วแบบรีบไปหาคนที่ ไปหาใครก็ได้ที่แบบเหมือนเติมพลังบวกให้เราแบบไปหาเพื่อนแล้วก็กินข้าวกับเพื่อน ให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าอยู่เพราะต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ป่วยคนเดียวบางครั้งคนรอบข้างของเราเขาก็อาจจะป่วยแต่เขาไม่รู้ตัวทำให้เขาเนี่ยก็ควบคุมอารมณ์ที่จะพูดในสิ่งที่เขาอยากจะพูดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้คือเราต้องรีบรู้ตัวให้ทันว่า คนคนนี้กำลังจะพูดบางอย่างที่ทำร้ายจิตใจเราโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจสิ่งที่เราทำได้คือรีบออกจากจุดนั้นให้เร็วที่สุดไม่ว่าจะวิธีการไหนก็ได้อันนี้เป็นวิธีการที่เต้ยใช้อยู่นะคะซึ่งถามว่าดีขึ้นไหมเต้ยก็ คิดว่าหวังว่ามันจะดีขึ้น สำหรับคลิปนี้เต้ยก็เลยอยากจะมาเล่าแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะส่วนตัวยังไม่ได้หายขาด 100% นะคะรักษาอยู่ทุกวันแล้วก็ คาดหวังว่าจะดีขึ้นแล้วก็หายแต่คุณหมอก็พยายาม <laughs> ให้หาย แต่จะบอกว่าถ้าใครเป็นแล้วก็ อยากให้ไปพบคุณหมอนะคะแต่ค่ายาค่อนข้างแพงต้องบอกก่อนว่าการรักษาโรคนี้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเหมือนกัน วิธีการที่เราจะเซฟค่าใช้จ่ายได้คือเราต้องรักษาตัวเราเองด้วยสภาพแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญมากๆอะไรที่เป็นแรงกระตุ้นหรือทำให้เรารู้สึกไร้คุณค่านะคะให้เอาตัวเองออกมาจากจุดนั้นเต้ยเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนเราทุกคนมีคุณค่าในตัวเองเสมอ และเราก็แค่ ต้องอยู่ในจุดที่ เรามีค่า ถ้าจุดไหนที่เราอยู่แล้วเรารู้สึกไร้คุณค่าและไม่มีค่า อย่าโทษตัวเองเลย บางทีที่ที่นั่นอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับเรา ต่อให้เรายังหามันอยู่หาไม่เจอ ลองหามันต่อไปนะคะ เพราะว่าเต้ยเชื่อว่าคุณค่าของเราอะ ถ้าเรายังมองไม่เห็นมันอะก็ไม่มีใครมองเห็น แต่ถ้าเมื่อไหร่เรามองเห็นมันแล้ว คนอื่นมองไม่เห็นไม่เป็นไรเลย เรา เกิดมาบางครั้งเราก็อาจจะไม่ได้เกิดมาเพื่อตัวเอง เราอาจจะเกิดมา เพื่อทำภารกิจบางอย่างบนโลกใบนี้ เราอาจจะเกิดมาเพื่อ คนอื่น เราอาจจะเกิดมาเพื่อทำสิ่งหนึ่งบนโลกใบนี้ให้มีความหมาย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีอาการนะคะ ใครที่มีอาการซึมเศร้าอยู่ณตอนนี้ หรืออยากจะระบายก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันดูได้นะคะ เดี๋ยวเต้ยก็จะมาคอมเมนต์คุยด้วย หวังว่าเราจะเป็นเพื่อนกันได้นะคะ และเต้ยเชื่อว่า อาการซึมเศร้าของเต้ยที่เป็นอยู่ อาจจะหาย เร็วๆนี้ และถ้ามันหายแล้ว เต้ยก็ ขอบคุณทุกคนที่อยู่รอบข้างเต้ยนะคะ ที่พยายามช่วยเต้ยอย่างแบบเต็มที่ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ทุกคนมีให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาเล่าแชร์ให้ทุกคนฟัง แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เต้ยด้วยนะคะ เต้ยจะพยายามทำ Mini Podcast ออกมาบ่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย